จะไปนะ
ฮะ
จะไปแก
ไปแม่พาไปนี่ไงปกรณ์ เขามีอะไรบ้างในนี้ มีหายด้วยมีตะกร้าเหมือนคุณตาไหม
อืม
มีตะกร้านี่อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้นะโอเค
น้อง เอ๋
โอเคครับ
ว้าว
มีอะไรมีอันนี้ด้วยนี่คืออะไร นี่คืออะไร
ตกว่า
เบ็ดตกปลา นี่คือ
วัน จะป้า
ไป ห้อยสะพายไปเลย โอเค นี่เดี๋ยวเราเอาอาหารปลาไปด้วย ไปแม่ถืออาหารปลาไปด้วยนะครับ เอ๊แล้วทำไมไม่มีปลาล่ะในเนี้ยไหนดูดิมีปลาหรือเปล่าในเนี้ย น้องช่วยแม่เปิดหน่อย
ไหนแม่
เปิดดิเปิดได้ไหมอึ๊บปลาอ้าว เราต้องไปหาปลามาใส่นะโอเค
โอเค
ไปตามหาปลากัน
อ่า
และเอาธรรมชาติของน้องเลยมาเร็ว
ตกว่า
ปะกอนนี่
ไหน
นี่ไงไม่เจอตัวหนึ่ง ไง
ว้า
ได้ปลาแล้วใส่ตะกร้าเลยเปิดฝาเปิดฝา
อืม
อ่ะไป เย้ ปิดฝาไว้ ไปหาอีกนั่นตัวอะไร ดักหรือเปล่า อ่ะจับดักมาสิ มา อันนี้คือตัวอะไรครับ คืออะไรตัวอะไรครับ คือตัวอะไรอ่ะใส่ตะกร้า
เป็ด
โอ้น้องได้กี่ตัวแล้วเนี่ยดูสิ เป็ดสีเหลืองตัวนี้คู่กับปลาอยู่ในนี้ ไปเร็วตรงนั้นพี่ครับเขานอนแองแมงกันอยู่หรือเปล่าครับ
นะ
อันนี้ปลาสีอะไรครับ สีอะไรนะ
สีชมพู
โอ้สีชมพูไม่ใช่สีม่วงต่างหาก
สีม่วง
คอน ไปดูตรงนู้นสิ อ้าวไปกระเด็นหล่น ได้อีกตัวหนึ่งแล้วได้กี่ตัวแล้วครับเนี่ย เยอะยัง แถวนู้นไงแม่เห็นแวบๆว่าแถวนู้นแน่ๆเลย
มันจะอะไรนะ
นี่อันนี้ปลาอะไรครับ
มาม่า
ปลาหมึกตัวใหญ่ไหม ใหญ่มากเอาปิดฝาก่อนน้องปิดฝาเลยครับ ฝาไว้ ได้เยอะยัง
แล้ว
ได้เยอะแล้ว ไหนนะ เราก็ต้องมาตามหากันนะครับ โอ้ว้าว ตัวนี้สีอะไรอ่ะ
สีชมพู
โอ้สีชมพูโอเคอ่ะเปิดฝา ได้ไหมปุ๊บ โอ้ได้เยอะเลยฝา โอ้
แต่ของยัง
ไปเทดูซิว่าได้กี่ตัวแล้ว เทดูสิครับ เทดูสิครับเร็ว อันนี้ปลาอะไร ปลากระเบนสีม่วง น้องจะตั้งชื่อปลาว่าอะไรดีครับ
ปลาสีชมพู ปลาหมึก ปลา
ใช้วิธีติดเอาเหรอลูก ติดเอาแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ ติดเอาง่ายกว่าใช่ไหมครับ เราต้องตกแบบนี้นี่ นี่ ต้องตกแบบนี้
ปลา
แบบนี้นะ นี่เอง
มา
ติดแล้วปลาติดแล้วครับติดแล้วครับ จึ๊บ ปลาติดแล้วครับ
มันตกมันตก
เอาน้องจะเป็นคนตกจัดไป นี่เลย เอาไปใส่กระบุงของเรากระบุงของเรา
ลงเสร็จแล้วเว้ย
การตกที่ แปลกใหม่มากเลยครับใช้จึ๊กเอาเลยครับ ทำไมปลาหมึกมันอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะ ตกปลาหมึกสิ นี่ครับเป็นการตกที่ไม่ถูกต้องนะครับแบบนี้ครับ เป็นการตกที่ไม่ถูกต้องเลยครับ ตกแบบนี้ก็ได้เหรอครับ
กูไป
ลงปลาได้เยอะหรือยัง เดี๋ยวเราไปดูปลาที่อยู่ในบ่อหลายร้อยตัว กินไหมปลากินเยอะไหม
ไป
โอ้โหปลากินหรือเปล่าคะปลาติดผักบุ้งได้ปลาไหมคะ น้องประกรณ์อย่ามาคนเดียวนะครับ ลูกรู้ไหมครับ
ลูกครับ
ต้องมากับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
ตาคุณยายคุณปู่คุณย่าต้องมากับ ผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ
มาคนเดียวตกน้ำป๋อมแปมไม่ได้นะ ตกน้ำหายใจไม่ออกเลยนะครับ
แล้วพ่อแม่ก็มาช่วย
พ่อแม่ก็จะมาช่วยไม่ทันถ้าน้องมาคนเดียวนะครับ ก้อนมีแขกไม่ได้รับเชิญมา แขกไม่ได้รับเชิญคือใคร
ดูนู่น
ไหนไปไหน
ดูนู่นนะ
อุ้ย แมวจะมากินปลาของเราหรือเปล่า แมวจะมากินปลาของเราหรือเปล่าเจ้าแมว
แม่กินไหนแมว
แมว
ว่านกินปลามั้ง
แมวหนีเลยอ่ะเขาหนีไปแล้ว อ้าวเกิดอะไรขึ้น ติดเสื้อครับ ได้ มีเด็กจับปลาได้ก็จะอารมณ์ดีหน่อยๆครับ
ไปค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องประกรณ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปตามแมว ไปหาตาม
โอ้